แต่ว่าสีแบบนี้ทาแล้วหน้าขาวนะ สีสวย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับนิ้งนะคะ ในช่องของ Yada Makeup กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทุกคนก็อย่างที่เห็นในหน้าคลิปแล้วนะคะ เราจะมาทำการแกะลองของใหม่ในเซเว่นนั่นเองนะคะ ซึ่งจะบอกว่าไม่ได้อัดคลิปไม่ได้จับกล้องเนี่ยไม่ได้นั่งหน้ากล้องมาประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วก็นี่นะคะที่เราจะทำกันก็คือแกะลองเจ้าตัวนี้นะคะ นี่เลย ของน้องฉัตรอีกแล้วทุกคนคือจะบอกว่ารีวิวแกะลองของใหม่ในเซเว่นของน้องฉัตรเนี้ยคือประมาณ2ตัวแล้วก็ล่าสุดก็เพิ่งแกะลองแป้งตลับไปนะคะ ทุกคนก็คือแบบเหมือนได้ค่าจ้างทุกคน <laughs> อันนี้นะคะเห็นมันน่าใช้ก็เลยซื้อมาลองใช้ดูนะ ซึ่งอันนี้นะคะเป็นของทานะ ชื่อเขาบอกว่าชื่อว่าทาบรายน้องฉัตร Lip and Cheek Creamy นะคะ สีที่นิ้งซื้อมาเนี่ยคือเบอร์ 02 นะคะ เป็นสีพีชราคา 59 บาทนะคะ เขาก็จะได้ทั้งลิปนะ แล้วก็ได้ทั้งแก้มหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งมันจะหน้าตาคล้ายๆอันนี้ คล้ายๆที่มันเป็นตัว lip tint แล้วก็ lip gloss ทุกคนเห็นปะคล้ายๆกันนะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะมี blush on ได้ด้วยทุกคนคือคุ้มอยู่นะ ถ้าเกิดว่าใช้ดีก็คือคุ้มเลยทุกคนโอเค เดี๋ยวเรามาลองกันนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มจากการลองที่แก้มก่อนนะคะ อันนี้เขาฉีกมา ฉีกได้นะ แต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายรูปปกเดี๋ยวค่อยฉีก นี่ ซึ่งอันนี้เนี่ยนิ้งทาแป้งมาแล้วนะ แต่ว่าตรงแก้มเนี่ยปัดแป้งไปนิดเดียวเท่านั้นนะคะ สีของเขาก็จะเป็น สีพีช ชมพู เน้นไปทางส้มนิดนึงก็คือเป็นแบบสีพีชๆประมาณนี้ นะคะ เวลาใช้ก็อย่าแปะไปที่แก้มเลยเผื่อบางทีเราทาแป้งไปแล้วเนี่ยอาจจะเป็นคราบได้ก็ใช้มือหรือว่าใช้ฟองน้ำช่วยนะ นี่ เดี๋ยวลองใช้ฟองน้ำข้างนี้นะนิ้งกลัวมันเป็นคราบ ไม่เห็นสีเลยเพราะว่าน่าจะแต้มน้อยไปเดี๋ยวลองแต้มที่หน้าเลยแล้วกันเนาะ นี่นะคะ สีชัดอยู่นะ เนื้อ blush on ของเขานะทุกคน อันนี้นิ้งทาแป้งแล้วนะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นคราบนะ แต่นิ้งแอบน่าจะแบบ แต้มเยอะเกินไป นี่นะคะ สี blush ก็จะเป็นสีแบบพีชๆทุกคน กล้องนิ้งอาจจะสว่างนะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยใช้เป็นไฟธรรมชาติแสงธรรมชาตินะคะ มันก็เลยมีแบบ วับๆนิดนึงนะทุกคน ซึ่งเนื้อเขาอะก็คล้ายๆเนื้อลิปปกตินะ แต่ว่ามันอาจจะแบบมีความเกลี่ยง่ายกว่าลิปเนาะ เดี๋ยวลองแค่นี้ข้างนี้จะลองใช้มือนะคะ โอ้แต้มเยอะไปจริงแหละ แต่เกลี่ยได้นะ ถ้าเกิดว่าเราแบบว่า แต้มเยอะเกินไปเนี่ยก็ ใช้พับช่วยนะคะ แต่ว่าสีเขาแน่นนะถ้าสมมติว่าใช้อันนี้เนี่ย ฟองน้ำเนี่ยเขาก็จะช่วยแบบว่าเบนให้สีมันไม่ดูเข้มมากเพราะว่าฟองน้ำมันอาจจะดูดสีไปนิดนึงเนาะ แต่ถ้าใช้มือก็คือแต้มแค่นิดเดียวพอนะ อันนี้คือการใช้ครั้งแรกเลยนะนี่ สีสวยนะทุกคนดูดิ โอเคเลยอะ เกลี่ยง่ายด้วยมาต่อไปนะคะจะเป็นลิปนะอันนี้จะเป็นลิป creamy น่าจะเป็นลิปแบบ เนื้อ creamy นะคะสี 02 เหมือนเดิม เพราะว่าซื้อมาแค่สีเดียวน่าจะมีด้วยกันทั้งหมด2สีนะคะ อันนี้จะเป็นสีแบบ ไม่พีชแหละ เริ่มออกแบบ ชมพูเกือบ ชมพูแบบชมพูเข้มชมพูตุ่นๆนี่นะคะเฮ้ยแต่ว่าสีแบบนี้ทาแล้วหน้าขาวนะ จะทาแบบออมเบรก่อน สีสวย สีสวยนะดูดิ นี่นะคะทุกคนนิ้งลองใช้แบบแปรงแบบเบนขอบปากให้มันดูแบบสีเบลอๆคือจะบอกว่าสีสวยมากจริงๆแล้วเนื้อลิปอะมันจะมีความแบบเบาเบามากๆเหมือนได้ค่ารีวิวไหม อันนี้คือแบบพูดตามความรู้สึกเลยนะว่าพี่น้องฉัตรเขาทำของออกมาได้แบบดีมากทุกคนนี่นะแต่ว่าอันนี้ก็คือเรายังไม่ได้แบบไปใช้ชีวิตว่าถ้าออกไปกินข้าวแล้วเจอของมาแล้วจะเป็นยังไงแต่เป็นคนที่เคยบอกแล้วนะคะว่าไม่ค่อยคาดหวังกับการลิปติดทนขนาดนั้นซึ่งมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะทุกคนเราไปกินของมันของทอดไปกินกับข้าวมันต้องมีหลุดบ้างแหละนะคะเพราะมันไม่ใช่แบบเอาสีมาป้ายปากเนาะทุกคนมันคือลิปสติกนะคะมันก็ต้องมีหลุดบ้างเป็นธรรมดาแต่คืออันนี้เนี่ยแบบ เบาสบายมากจริงๆทุกคนราคาก็คือถูกนะเดี๋ยวนิ้งอาจจะไปกินข้าวนะคะประมาณสักหนึ่งมื้อแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูนะว่ากินข้าวไปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะตอนนี้เป็นเพลา จริงๆเราไม่ต้องนับเวลาก็ได้เพราะว่ายังไงเราก็กินข้าวแค่มื้อเดียวนะคะทุกคน โอเคเนาะ เดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันนะคะแต่คือแบบตอนนี้คือชอบมากทั้งสีแก้มแล้วก็สีปากทุกคนคือสีสวยจริงๆนี่ทุกคนอันนี้คือแสงธรรมชาติเลยนะคะ อยู่หน้าใกล้ๆชอบสีลิปมากตอนนี้กำลังจะ ยิงฆ่าเชื้อโรคอยู่นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยซื้อมาจาก Shopee ทุกคนเพิ่งซื้อมาแบบว่าเอามาฉีดแบบตามพวกแบบประตู ประตูจับแบบนี้เพราะบางทีเราออกไปข้างนอกมาทุกคนไปจับเชื้อโรคมาหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วก็มาจับประตูนู่นนี่นั่นอันนี้ก็คือแบบว่าเอามาฉีดแบบไล่ฆ่าเชื้อได้หมดไม่ว่าจะเป็นแบบพวกซอกซอนในบ้านนะหรือว่าเป็นที่นอนอะไรเงี้ยฉีดไว้ก็ดีกันไว้ก่อนนะคะตอนนี้คือแบบประเทศไทย 6,000 กว่าพี่สาว น่ากลัวมากตายแบบ60คน70คนแบบในรายวันทุกคนคือเป็นอะไรที่แบบต้องระมัดระวังนะคะตอนนี้คือไม่กล้าที่จะออกจากนอกบ้านก็เลยแบบเวลาออกจากนอกบ้านคือจะต้องแบบพกแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็นี่เลยกลับบ้านมาก็ต้องฉีดนะคะด้วยอีปืนอันเนี้ยคือปืนใหญ่มากอันนี้ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากแบบป้องกันในบ้านก็ซื้อมาได้นะเดี๋ยวจะทิ้งนะคะช่องทางการสั่งซื้อนะคะไว้ที่description box ข้างล่างนะคะเป็นลิงก์ใน Shopee นะก็ไปสั่งได้ทุกคนเนี่ยทุกคนมันก็ใช้แบบนี้ ยิง นี่มันก็จะเป็นแบบละอองใหญ่ๆเลยนะคะสามารถไปซื้อได้ไม่แพง400กว่าบาททุกคนลองไปซื้อได้นะคะแต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ใช้น้ำยานะลองใช้น้ำเปล่าเพราะว่าเพิ่งซื้อมาก็เลยลองเทสเครื่องนะคะ อันนี้คือแบบน่าซื้อน่าลงทุนมากๆเป็นของที่ควรจำเป็นต้องมีในบ้านนะคะ นี่นะคะทุกคนไปกินข้าวมาแล้วนะคะซึ่งเมื่อกี้นี้กินข้าวผัดแล้วก็มีต้มยำแล้วก็ อะไรอีก ผัดกะเพราสักอย่างหนึ่งนะคะนี่มันก็ไม่ได้แบบว่าเป็นของที่แบบมันมากนะแต่ก็ มีหลุดบ้างนิดนึงนะ ตรงนี้ข้างในแต่ก็เป็นเรื่องปกติมากๆนะถ้ามันจะหลุดประมาณนี้แล้วก็ลิปของเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อ matte นะคะแต่เป็น matte ที่เบาสบายปากมากทา2รอบ3รอบก็ยังรู้สึกว่าไม่ดูหนานะ อันนี้คือเป็นข้อดีนะคะแล้วก็ ไม่ได้ตกร่องอะไรมากนะ เป็นลิป matte ที่แบบ ชอบลิปแบบที่ทาแล้วมันเบาสบายแบบนี้มากๆทุกคนแล้วก็ราคาถูกนะคะนี่ก็หลุดประมาณนี้นะแล้วก็เดี๋ยวลองเติมให้ดูว่าถ้าเกิดว่าเติมไปแล้วเนี่ยเขาจะเป็นแบบ แห้งแคลกหรือเปล่านะ นี่นะเราก็จะเติมแค่ด้านในนะคะทุกคน สีก็สวยเหมือนเดิมเพราะว่าเรากินแค่ข้าวแค่แป๊บเดียวด้วยแหละมั้งไม่ได้กินนานนะคะแล้วก็ แก้มเนี่ย นิ้งการันตีให้ไม่ได้ว่ามันจะติดทนมากแค่ไหนแต่ว่าเป็นคนที่ทาบัตรออนเนื้อครีมแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องสีหลุดนะคะคิดว่าอันนี้ไม่น่าหลุดอะแล้วก็สีสวยทุกคนถือว่าโอเคมากๆนิ้งชอบมากนะคะสำหรับตัวนี้นะทุกคนต้องไปลองดูนะคะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยอย่างที่บอกนะว่าไม่เหมือนกันอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะทุกคนไปลองดูเพราะว่าราคาถูกจริงๆนะอันนี้คือ ดีไปซื้อนะคะ ถ้าใครอยากให้รีวิวอะไรอีกนะคะ ในเซเว่นก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในการทำคลิปต่อไปให้นิ้งด้วยนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ลาไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย